พี่น้องจ๋าดูทางขึ้นบ้านดิคะ ลำบากมากเลยค่ะ มีแต่หิมะ มีแต่น้ำแข็ง เดินดีไม่ดีลื่น หกล้มหัวแตก ดูสิคะ เดินลำบากมากเลย บ้านก็ไม่อยู่ในป่า จะเข้าจะออกก็ลำบาก บางคนเขาก็คิดว่าอยู่ประเทศนอกสบาย ไม่สบายเลยค่ะ ลำบากมาก ดูรถดิคะ วิ่งขึ้นหิมะ เช้ามาก็ต้องวิ่งออกไปนั่งรถบัส เย็นมาก็รีบเข้าบ้าน กิจประจำภารกิจทุกวัน ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินใช้นะคะ อยู่ที่นี่ ดูสิ สภาพหิมะอย่างนี้ยังต้องออกไปทำงานกันเลย เราไม่ทำก็ไม่มีใครเข้ามาหาเลี้ยงนะคะ ที่นี่ต่างคนต่างทำงาน เช้ามาออกเย็นเข้าบ้าน มาถึงบ้านแล้วค่อยมาเจอกัน ดูสิพี่น้อง ใครบอกว่าสบายลำบากมากข้างบ้านถนนหนทาง ขาวพงลง เดินดีก็ดีเดินไม่ดีก็ลื่นหกล้มขาเจ็บ วิถีชีวิตของคนไทย ไม่สู้ก็ไม่มีกินค่ะ อยากให้ญาติพี่น้องพี่น้องได้เห็นว่าอยู่ที่นี่สบายหรือลำบาก ดูสิคะ ถนนหนทางมีแต่หิมะทั้งนั้นเลย ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:20 นะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็จะเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านก็ขรุขระหน่อยค่ะ เดินอีก5 นาทีก็ถึงบ้านแล้วค่ะ มีแต่น้ำแข็ง รองเท้าก็ต้องใส่รองเท้าเกาะหิมะค่ะ โทษนะคะพี่น้องต้องให้ดู ใส่รองเท้าอื่นก็ลื่น ต้องใส่รองเท้าเกาะหิมะ อากาศก็หนาวเย็น เย็นมากๆเลย ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ดูค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ